Hello folkens สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะวันนี้นะคะป้าย่าก็จะมาเล่านะคะประสบการณ์นะคะที่ป้าย่าทำขอวีซ่าถาวรที่นอร์เวย์นะคะทำไมต้องมาคุยนะคะพอดีเมื่อวานนะคะมีข่าวออกมาก็เป็นที่น่าอะไรนะติดตามนะคะแล้วก็เป็นที่สนใจของเราเราคนไทยนะคะที่ย้ายมาอยู่นอร์เวย์เนาะเพราะว่าหลายๆคนนะคะก็ต้องการที่จะขอวีซ่าถาวรนะคะต้องการไว้มาเพื่ออะไรนะคะประโยชน์ของวีซ่าถาวรมันก็มีไม่มากนะคะ <laughs> มีไม่มากแต่ว่าสำคัญนะคะประโยชน์ของวีซ่าถาวรคือถ้าเรามีอยู่แล้วเนี่ยมันอุ่นใจนะมันอุ่นใจตรงที่ว่าเราสามารถอยู่ที่นอร์เวย์ได้เลยนะคะหางานทำได้นะคะถาวรนะคะถ้าหากกรณีที่เรามีปัญหากับ สามีนะคะคู่สมรสเรานะถ้าเราไม่มีวีซ่าถาวรเรามีวีซ่า วีซ่าอาศัยอยู่ปกติเนี่ยเขาก็จะอาจจะส่งตัวเรากลับได้หรือว่าเหมือนที่ป้าย่าบอกนะว่ามีข่าวออกมาว่าเขาอาจจะไม่ส่งกลับก็ได้อย่าเพิ่งกลัวไปนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันก็มีไว้นะอุ่นใจมากกว่านะคะ คือยืนด้วยลำแข้งตัวเองไงมันก็อุ่นใจไงเนาะนั่นแหละประโยชน์ของมันข้อนึงเนาะแล้วก็อีกอย่างนึงเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเราเป็นคนไทยใช่ไหมคะเราไปต่างประเทศเนี่ย เราวีซ่าปกติเนี่ยเขาจะให้แค่สองเดือนนะ ออกนอกประเทศได้แค่ไม่เกินสองเดือนต่อปีนะคะแต่วีซ่าถาวรเนี่ยคุณสามารถอยู่ต่อเนื่องนะคะ ไม่เกินสองปีแล้วก็ไม่มากกว่าสองปีนะคะ แล้วก็เราสามารถอยู่นอก นอกประเทศนอร์เวย์ได้เนี่ย สองปีภายในสี่ปีนะคะนี่คือการอยู่อาศัยนอกประเทศนะมันดีมันดีตรงนี้อย่างป้าย่าจะไปเมืองไทยโอ๊ยขออยู่สัก สองสาม เดือนได้เลยอย่างนี้นะคะถ้ามีตังพอนะ <laughs> นั่นแหละค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อ่ะ <coughs> การการอาศัยอยู่นอกประเทศแล้วใช่ไหมคะการพำนับอยู่ในนอร์เวย์นะแล้วก็การหางานทำอะไรอย่างนี้แล้วก็เราสามารถที่จะได้สวัสดิการต่างๆที่เราทำไว้นะคะที่เราจ่ายทำงานจ่ายภาษีเนี่ยเราก็จะสามารถได้รับสวัสดิการต่างๆนะคะในนอร์เวย์เหมือนคนนอร์เวย์นะคะอาจจะไม่ถึงขนาดออขอสัญชาตินะคะแต่ก็ยังมีโอกาสได้รับความคุ้มครองนะคะนั่นเลยคือที่เรานะคะอยากได้ ทีเนี้ยป้าย่าก็เลย มีน้องคนนึงเนาะที่รู้จักกันเขาโทรมาหานะเจ๊ ตายแล้วจะขอวีซ่าถาวรสักหน่อยปีนี้ก็คงไม่ได้ขอแล้วเนาะนี่แหละค่ะ <laughs> เขาก็เลยมาโอดครวญด้วยเนาะก็น่าสงสารนะคะเพราะว่าจริงๆเขาที่คุยกันเขามี plan นะคะจะยื่นปีหน้าคือ ปีนี้จะพยายามทำงานให้เยอะที่สุดแต่มาติดตรงที่ว่าน้องโคมาเนาะน้องโคมาไวรัสตัวตัวร้ายตัวนี้เนาะมาแล้ว งานที่เขาทำเนี่ยก็ได้หยุดนะคะก็ได้กินเงินเงินเอ่อหยุดงานของ Permitted นะคะของที่นี่เนาะคืองานร้านอาหารเนาะนั่นแหละก็เลยไม่ได้ไม่ได้ยื่นเขาก็เลยไม่ได้ยื่นก็ไม่เป็นไรก็รอเขาบอกว่าไม่เป็นไรเจ๊รอรอปีหน้า <laughs> แต่ทีเนี้ยมีข่าวออกมาใหม่นะคะคือเขาจะเปลี่ยนแปลงกฎนะเล็กๆน้อยๆนะคะก็ไม่เยอะนะ <laughs> แต่สำคัญคือเรื่องของรายได้นะเขาจะปรับรายได้นะคะเพื่อนๆเขาจะปรับรายได้จากอ่าสองในกฎของ ยู ดี ไอ เนาะเขาจะมีคือ สองพัน สองแสนสี่หมื่นหกพัน กว่าๆนี่แหละประหยัดปัดไปเลยแล้วกันนะ สองแสนห้าหมื่น นะคะ สองแสนห้าหมื่น นะคะต่อในปีหนึ่งนะคะคุณต้องมีรายได้เขาจะนับตั้งแต่ย้อนหลังนะคะสมมติว่าเรายื่นเดือนนี้ใช่ไหมป้าย่าเคยทำคลิปให้ให้ฟังแล้วนะให้ดูแล้วนะเมื่อปีที่แล้วที่ป้าย่าได้เนาะ เขาจะนับย้อนหลังสมมติว่าเรายื่นเดือนธันวาเนี่ยเขาจะย้อนหลังไปพฤศจิกาย้อนกลับไปสิบสองเดือนนะคะนั่นคือรายได้ต่อปีนะคะเขาไม่ใช่ว่าเอาตั้งแต่มกราถึงธันวานี้ไม่ใช่นะคะเขาจะดูเดือนที่เราเดือนที่เรายื่นเนาะป้าย่าก็เลยนี่เลยมีเทคนิค <coughs> จากการที่เขา ปรับปรับรายได้ขึ้นใช่ไหมคะเราก็ยังไม่รู้ แต่ป้าย่าถือว่าโชคดีเนาะโชคดีที่ว่าปีที่ป้าย่ายื่นน่ะมันไม่มีน้องโคไงน้องโคไม่มาเนาะแล้วทีเนี้ย <coughs> ป้าย่าก็เลยพอป้าย่าผ่านเกณฑ์เรื่องการเรียนใช่ไหมคะป้าย่าก็โฟกัสเรื่องรายได้ ปีแรกงานไม่มีไปสมัครร้านอาหารใช่ไหมคะไปสมัครร้านอาหารก็ได้งานร้านอาหารพี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยยาย่ามาช่วยพี่นะช่วงซัมเมอร์ช่วงซัมเมอร์พอดีเราก็เฮ้ยช่วงซัมเมอร์ทีเนี้ยประกอบกับได้งานที่ kommune นะคะได้งานที่เทศบาลก็ได้สองที่แต่ทีเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะเราสามารถทำงานเราเป็น vikar ไงงาน vikar คืองานพาร์ทไทม์นะคะพาร์ทไทม์ร้อยเปอร์เซ็นต์คือทำงาน ทุกวัน แล้วเราสามารถไปทำที่ไหนป้าย่าได้ยินมานะไม่รู้ kommune ไหนนะคะได้ยินมาว่าถ้าคุณทำงาน kommune เนี่ยเขาก็ไม่อยากให้ไปทำที่ที่อื่นเพื่อที่ร่างกายเราแย่ไงแล้วทำงานให้เขาไม่มีประสิทธิภาพอันนี้ป้าย่าเข้าใจแต่ป้าย่าคิดว่าเอาล่ะกูจะทำ <laughs> กูจะทำคือพูดกับตัวเองนะคะพูดกับตัวเองว่าเอาล่ะฉันต้องทำให้ได้นะคะเพราะว่าหนึ่งโอเคล่ะคุณลุงก็คงไม่มีวันทิ้งกันหรอกนะ <laughs> ไม่แน่นะ <laughs> นั่นแหละแต่คือไม่ได้คิดตรงนั้นนะคะไม่ได้คิดว่าจะเลิกกับสามีอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าเอาไว้อุ่นใจ ด้วยลำแข้งของตัวเองดีที่สุดเนาะ ป้าย่าก็เลยวางแผนนะคะพอเจ้านายร้านอาหารบอกว่าจะให้งานนะคะช่วงซัมเมอร์ลูกค้าเขาเยอะมากจะบอกว่าเยอะจริงๆแล้วป้าย่าก็ พุ่งเลยเฮ้ยดีใจนะคะก็รับเขารับเขาแต่ทีเนี้ยที่ kommune ก็ดันมาให้งานอีกช่วงกลางวัน ทีเนี้ยป้าย่าก็เลยบอกบอกบอกเจ้านายที่ร้านอาหารว่าเอางี้ค่ะพี่หนูทำให้พี่ได้นะคะแต่ว่าขอขอเข้าบ่ายบ่ายสามโมงครึ่งเพราะว่าป้าย่าเลิกจาก kommune บ่ายสามโมงใช่ไหมคะ แล้วหลังจากบ่ายสามโมงครึ่งป้าย่าก็ไปทำงานที่ร้านอาหารเพราะว่ามันไม่ไกลกันขับรถแค่สิบนาทีประมาณนี้นะคะเขาเจ้านายเขาก็บอกเออโอเคตามนั้นอุ้ยดีใจอ่ะดีใจเพราะว่าอะไรเราจะวางแผนคือป้าย่าวางแผนว่าเอาละตั้งแต่ ปลาย ตั้งแต่ปีเนี้ยงานฉันเริ่มได้มาเกือบทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยแล้วฉันก็จะทำเบิ้ลสองที่มันก็จะได้เยอะใช่ไหมคะแล้วปีหน้าฉันจะยื่นวีซ่าถาวรอันนี้คือป้าย่าวางแผนไว้เมื่อ ปี สองพันสิบแปด นะคะก็คือตั้งแต่ต้นปี สองพันสิบแปด เริ่มเก็บเงินเก็บงานเก็บงานไม่ใช่เก็บเงินเก็บงานเก็บงานวิ่งสองที่นะคะสองระลอกหนึ่งผลที่ได้คือได้วีซ่าถาวรมาครอบครองเฮ้ เมื่อเดือนปลายเมื่อกลางกลางปีที่แล้วนะคะป้าย่าก็ยื่นแล้วก็แค่เดือนเดียวเองนะเขาก็ตอบกลับมาว่าโอเคได้นะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วสองได้เงินเพิ่มไปจ่ายหนี้นะคะ แต่ข้อเสียเลยคือเหนื่อยมากเหนื่อยมากค่ะเพื่อนๆเพราะว่าป้าย่าทำงานสองที่ใช่ไหมคะ เผลอๆสามที่อะเสาร์วันเสาร์จะเล่าให้ฟังความอึดถึกทนนะคะ เช้านะคะไปทำงานที่คอมมูนเทศบาลนะคะเลิกงานบ่ายสามบ่ายสามโมงครึ่งหรือนะคะไปทำงานที่ร้านอาหารเลิกสองทุ่มหรือสามทุ่มบางทีก็สี่ทุ่มเพราะว่าตอนนั้นน้องโคไม่มาลูกค้าเยอะมากนะคะก็เลยนั่นแหละค่ะ แล้ววันเสาร์นะคะถ้าเจ้านายร้านอาหารไม่ให้งานวันเสาร์ป้าย่าก็จะไปขายปอเปี๊ยะป้าย่าก็จะภาวนาว่าอย่าได้งานวันเสาร์เลยเพราะว่า <laughs> ฉันจะไปขายปอเปี๊ยะตอนเช้านะคะคิดดูสิป้าย่าเอาเอาเวลาที่ไหนทำปอเปี๊ยะไว้เพื่อไปขายวันเสาร์ทำงานทุกวัน แต่ร้านอาหารไม่ได้ทุกวันหรอกค่ะอาจจะสามวันอาทิตย์หนึ่งก็ได้พักผ่อนตอนเย็นแค่สองวันสองวันนั้นน่ะคือป้าย่ามานั่งทำห่อปอเปี๊ยะไว้เพื่อไปขายวันเสาร์เนาะแล้ววันอาทิตย์นี่ก็ทำงานทำงานร้านอาหารวันอาทิตย์ทั้งวันนะคะ เหนื่อยมากลูกค้าเยอะนะคะนั่นแหละค่ะคือประสบการณ์นะที่ป้าย่ามาแชร์ให้เพื่อนๆน้องๆนะคะที่มาใหม่ถ้าเรามุ่งเน้นที่เราจะหารายได้เพื่อที่จะไปยื่นวีซ่าถาวรเราวางแผนไว้เลยเรื่องเรียนเราจบไปแล้วป้าย่าไม่ได้คิดเรื่องเรียนเนาะบางคนอาจจะอาจจะมี หลายแผนเนาะที่ต้องทำเอ้ยเรียนก็ต้องเรียนโฟกัสเรื่องเรียนโฟกัสเรื่องงานอีกมันก็ยุ่งเนาะเอาเรื่องเรียนให้จบก่อนถ้าใครนะคะไม่มีปัญหาเรื่องรายได้ค่าใช้จ่ายในบ้านนะไม่ได้ว่าเอ้ยต้องวิ่งหารายได้เพื่อที่จะมาช่วยจุนเจือครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็พุ่งโฟกัสไปที่เรียนก่อนแต่ถ้าใครก็ มีเหมือน Pa ya เนี่ยก็ต้องโฟกัสทั้งสองอย่างเลยนะแต่ Pa ya ดีตรงที่ว่า Pa ya เรียนจบเร็วนะคะก็ไม่ได้เก่งอะไรนะคะแต่ว่าสู้อ่ะแบบ ถ้ามันไม่จบเราก็แย่แต่ทีเนี้ยมันก็ไม่เก่งไงเราถึงต้องมาเรียนเพิ่ม Pa ya ก็อยากเรียนเพิ่มนะเดี๋ยวว่าจะเอาหนังสือมาเรียนเพิ่มไปกับเพื่อนๆเนาะช่วยๆกันไป Pa ya ก็จะเรียนใหม่เหมือนกันโอเคนั่นแหละ Pa ya ก็เลยมาเล่านะคะประสบการณ์ที่ Pa ya ยื่นเนาะขอวีซ่าถาวรแล้วประโยชน์ที่ทุกคนทำไมถึงอยากได้เนาะ แล้วตอนนี้กฎที่เขาออกมาเนี่ยเป็นยังไงนะคะจากรายได้นะคะ สองแสนสี่หมื่นหกพัน อ่ะ สองแสนห้าหมื่น แล้วกันตอนนี้เขาจะปรับขึ้นแต่ทีเนี้ยในเว็บของ ยู ดี ไอ เนี่ยเขายังไม่ปรับขึ้นนะคะมันจะมีเว็บของอ่ารัฐบาลนะคะที่เขาเป็นคนประกาศเนี่ย เขายังไม่ประกาศใช้นะคะแค่มีนโยบายจะเริ่มใช้ปีหน้าแต่เดี๋ยวเขาจะประกาศอีกทีนึงเขาบอกนะคะจาก สองแสนห้าหมื่น ก็อาจจะเป็น สองแสนเจ็ดหมื่น ประมาณนี้ตัวเลขอาจจะมีเป็นประมาณนะคะเป็น สองแสนเจ็ดหมื่น ประมาณนี้แล้วหลังจากเขาจะประกาศเริ่มใช้คือวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะแล้วถามว่า ประกาศเนี้ย มีผลกับคนที่ยื่นแล้วรอรอเวลาที่จะไปยื่นเอกสารไหมเขาบอกว่ารวมถึงคนที่ยังไม่ยื่นเอกสารนะคะคนที่ยังไม่ได้ไปยื่นเอกสารด้วยนั่นแหละคนหลายคนบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรฉันเอกสารตัวเก่าฉันรอแค่เวลายื่นเพราะว่าตอนนี้คิวมันเยอะใช่ไหมคะรอเวลายื่นอาจจะได้เวลายื่นปีหน้าฉะนั้นเขาบอกว่า กฎใหม่ตัวนี้รวมถึงคนที่รอยื่นเอกสารด้วยนะคะอันนี้ก็ไว้ดูเขาอาจจะเปลี่ยนอีกเล็กน้อยหรือว่าเปลี่ยนยังไงเราก็ค่อยตามข่าวเขาอีกทีหนึ่งเนาะนั่นแหละค่ะ <coughs> มันก็จะมีกฎเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะนอร์เวย์ไม่มีอะไรตายตัวนะคะกฎไม่มีอะไรตายตัวแล้วไม่มีอะไรเป็นบรรทัดฐาน <laughs> เชื่อถือได้ไหม <laughs> หลายๆอย่างนะคะทั้งเรื่องวีซ่านะคนเรื่องวีซ่าเรื่องตมกักตัวอีกเออ ทำไมคนนั้นได้กักคนนี้ไม่ได้กักวีซ่าเหมือนกันทำไมคนนี้หกเดือนคนนั้นสองเดือนคนนี้หนึ่งเดือนก็ได้แล้วอย่างเงี้ยฉะนั้นเราก็อย่าไปวิตกกังวลมากนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังยื่นเนาะเพราะว่ายังไงนอร์เวย์ก็คือนอร์เวย์ <laughs> ไม่มีกฎตายตัวค่ะอย่าไปซีเรียสมากแล้วก็ Pa ya ก็ขอให้ทุกคนที่ยื่นก็ขอให้ได้วีซ่าถาวรมาอุ่นใจตัวเองไวๆนะคะโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen หิมะตก สองวันดีมากเลยอะ ขาวจั๊วะเลย เดี๋ยวพาไปดู